ผัวตัวเองไปมีชู้อะ แบบนี้เรื่องเล็กเหรอพี่ เราหย่ากันเถอะ ส่วนลูกอะ ฉันจะเป็นคนเลี้ยงเอง
ฮัลโหลเอิญ
ฮัลโหลพี่ เลิกงานแล้วเหรอ ฉันแต่งตัวเสร็จแล้วนะ
วันนี้พี่ติดประชุมอ่ะ พี่คงไปกินข้าวด้วยไม่ได้แล้วนะ พี่ขอโทษจริงๆนะเอิญ
อีกแล้วเหรอพี่ พี่ผิดนัดอีกแล้วนะ
โธ่เอิญ พี่ก็ไม่อยากอยู่ประชุมหรอก แต่เจ้านายดีให้พี่อยู่อ่ะ พี่ก็เลยต้องอยู่ เอิญงั้นแค่นี้ก่อนนะ เจ้านายตามพี่แล้วอ่ะ ได้ครับได้ครับ แค่เนี้ย ทางก็สะดวกแล้ว โทรหาฟ้าดีกว่า ฮัลโหลฟ้า ฟ้า
อ้าวพี่คิมนั่งก่อนสิ เนี่ยฉันสั่งน้ำมาให้พี่ด้วยนะ
ทำไมฟ้าเลือกมากินอาหารร้านนี้อ่ะ
เอ้าก็ฉันเห็นว่าร้านเนี่ยมันใกล้กับที่ทำงานพี่ดีนี่ แล้วนี่พี่เป็นอะไรอ่ะทำไมดูท่าทางแปลกๆหรือว่าพี่กลัวใครมาเห็นเหรอ
แต่ จะบ้าเหรอ พี่จะกลัวใครมาเห็นน่ะ พี่เคยบอกฟ้าแล้วไง ว่าพี่อ่ะมีฟ้าคนเดียวนะ
แน่ใจนะคะ อย่าให้รู้นะว่ามีคนอื่นอีกอะ
แน่ใจสิคะ อืมแต่ว่า เราไปกินอาหารร้านอื่นกันดีกว่าไหม แถวเนี้ยมันใกล้ที่ทำงานพี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเจ้านายมาเห็นแล้วเขาตามพี่กลับไปประชุมด่วนนะ นะไปกินที่อื่นกันนะ
อื ม งั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า พี่คิมจะต้องพาฟ้าไปดินเนอร์ที่ร้านอาหารฝรั่งเศสแทนนะคะ
ได้สิคะ ฟ้าอยากจะกินอาหารฝรั่งเศสหรือว่าอาหารยุโรปเนี่ยพี่พาฟ้าไปกินได้หมดเลยนะ
งั้นเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าค่ะฟ้าหิวแล้วอ่ะ
ได้ครับ ไปครับ เรากินข้าวเสร็จแล้ว พาไปดู Netflix ในห้องพี่ไหมครับ
หิวไหมลูก กินนมไหมหืม กินไหมครับ
ไม่หิว
เอิญ ทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำไมไม่พาลูกขึ้นไปนอน
ก็ฉันกับลูกเรากินข้าวกับพี่ไง
พี่บอกเอิญแล้วไงว่าพี่ติดประชุม ทำไมไม่ให้ลูกกินข้าวก่อนจะรอพี่ทำไม
ฉันอยากกินข้าวกับพี่นี่ หลังๆมานี้ เราไม่ค่อยได้กินข้าวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ ตอนเช้าพี่ก็รีบไปทำงาน ตกเย็น พี่ก็มีประชุม แล้วพอวันหยุดนะ พี่ก็ต้องออกไปพบลูกค้าอีกอะ
เอิญ เราคุยกันเรื่องนี้แล้วไม่ใช่หรอ แต่ถ้าเอิญยังเป็นแบบเนี้ย พี่คงทุ่มเทให้กับงานไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ หรือถ้าเอิญไม่สบายใจอะ พี่ลาออกก็ได้นะ
ฉันขอโทษนะพี่ ฉันคงงี่เง่าเองแหละ
เอิญ เรายังต้องสร้างเนื้อสร้างตัวกันอีกเยอะนะ ไหนจะบ้านไหนจะรถที่เราจะต้องผ่อนกันอีก แล้วเอิญดูลูกดิ อนาคตของลูกอะ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็ต้องเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ย เอิญเข้าใจที่พี่พูดไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
โอเค ถ้าเอิญเข้าใจก็ดีแล้ว งั้นพี่พานิปุนไปนอนนะ นิปุนครับไปนอนกับพ่อไหมครับ ไปไปกันครับ โอเค โอเคไปนอนกันนะครับ ไปครับไปนอนกัน
อร่อยไหมลูก
เอิญ เดี๋ยวพี่จะไปทำงานแล้วนะ
เดี๋ยวสิพี่ แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมียพี่เนี่ยเอาใจเก่งจริงๆเลยนะ
เออ พี่คิม
หืม
คือ วันหยุดเนี้ยเราพาลูกไปเที่ยวดีไหมคะ เราอะ ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะคะ
อืม ก็ดีนะ พี่ก็อยากพักผ่อนอยู่เหมือนกันเลยอะแล้วก็ วันนี้ก็วันศุกร์ด้วย งั้นเดี๋ยวเอิญกับลูกอะเก็บกระเป๋ารอพี่เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นพี่มารับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเอิญจะรีบเก็บกระเป๋ารอเลยนะคะ
โอเค ว่าไงครับนิปุน เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะครับ และเดี๋ยวตอนเย็นพ่อมารับพาไปเที่ยวนะครับลูก อย่าดื้อกับแม่นะครับ มาหอมหน่อย ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะเอิญ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ไหน เอาอีกไหมครับ จะได้ไปเที่ยวแล้วนะลูก
ฮัลโหลพี่
ยังไงครับฟ้า คิดถึงพี่เหรอ โทรหาพี่แต่เช้าเลยเนี่ย
ฟ้าก็คิดถึงพี่ทุกวันนั่นแหละค่ะ โดยเฉพาะวันเนี้ยยิ่งคิดถึงคิดถึง
เอ๊ะ วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ถึงพูดแบบนี้เนี่ย
อ้าว นี่พี่ลืมเหรอคะ ก็วันนี้เป็นวันเกิดฟ้าไง
จริงดิ พี่เกือบลืมไปเลยอ่ะ พี่ขอโทษนะ อย่าโกรธพี่นะครับ
ไม่โกรธก็ได้ค่ะ แต่ว่าคืนเนี่ยพี่คิมจะต้องอยู่กับฟ้านะคะ
อะไรนะฟ้า คืนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมอ่ะ หรือว่าพี่คิมจะไม่มาเหรอ
เปล่าเปล่า ไปสิ ทำไมจะไม่ไปล่ะ แค่พี่ไม่ได้แผนไว้แค่นั้นเอง
มาวันเกิดแฟน ทำไมต้องแพลนไว้ด้วยเหรอคะ พี่คิมนี่ทำตัวน่าสงสัยอีกแล้วนะ
โธ่ฟ้า อย่าคิดมากสิครับ พี่เคยบอกฟ้าไปแล้วไง ว่าพี่อยู่บ้านกับแม่อะ เวลาพี่ไปไหนมาไหนอ่ะ พี่ก็ต้องบอกแม่ก่อนตลอด แต่คงไม่เป็นไรอ่ะ แม่พี่คงไม่ว่า งั้นเรามาเจอกันที่เดิมนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับ เจอกันนะครับ เอิญก็ส่งไลน์มา ฟ้าก็โทรมาอีก เอาไงดีวะเนี่ย งั้นไปกับปลายฟ้าแล้วกัน ของใหม่อ่ะ มันก็ต้องเอาใจหน่อย ส่วนเอิญอ่ะ ของตาย คงไม่กล้าทิ้งเราไปไหนหรอก ฮัลโหลเอิญ เย็นนี้พี่ต้องตามเจ้านายไปพบลูกค้าที่ต่างจังหวัดอ่ะ พี่คงพาเอิญกับลูกไปเที่ยวไม่ได้แล้วนะ ไว้เดี๋ยวว่างๆพี่พาไปเที่ยวแล้วกัน
อีกแล้วเหรอพี่ พบลูกค้าอีกแล้วเหรอ
เอิญเจ้านายมาแล้วอ่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะ
ทำแบบนี้จะดีเหรอ เอาเถอะ ไหนๆก็มาถึงที่แล้ว
ฟ้า รอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกค่ะ
วันนี้ พี่มีของมาให้ฟ้าด้วยนะ
อะไรเหรอคะ
แทแดน สวยไหมคะ
อุ้ย นี่พี่คิมให้ฟ้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ Happy Birthday นะคะ แล้วก็ พี่มีของขวัญชิ้นพิเศษอยู่ในรถด้วยนะ
จริงเหรอคะ งั้นช่วงเวลาพิเศษพิเศษแบบเนี้ย หวังว่าแม่พี่อ่ะคงจะไม่โทรตามเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาอีกนะคะ
ไม่หรอกค่ะ วันนี้พี่เคลียร์กับแม่เรียบร้อยแล้ว
ที่บอกว่าแม่ แม่คนไหนเหรอ
เอิญ
เออนี่ใครเหรอคะพี่คิม
ฉันน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเมียเขาไง
นี่ นี่นี่แกพูดอะไรของแกอะฮะ ฉันต่างหากที่เป็นเมียเขา เขามาหาฉันทุกวัน แล้วเราอะ ก็มีแผนที่กำลังจะแต่งงานกันแล้วด้วย
แต่ฉันแต่งงาน มีลูกกับเขาแล้ว
เอิญ เอิญกลับบ้านไปก่อนเถอะ อย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย
เรื่องเล็กเหรอ ผัวตัวเองไปมีชู้อะ แบบนี้เรื่องเล็กเหรอพี่
เดี๋ยวนะพี่คิม ที่ พี่พูดแบบเนี้ย แสดงว่า ผู้หญิงคนนี้ คือเมียพี่จริงๆอะเหรอ แล้วฉันล่ะพี่ ฮะ ไหน ไหนพี่บอกว่าพี่อยู่กับแม่ไง ทำไมพี่ทำกับฉันแบบเนี้ยพี่หลอกฉันทำไมอะฮะ เงียบทำไมพี่ตอบฉันมาสิอย่างเงียบได้ไหมตอบสิ
โอ๊ย เงียบก่อนได้ไหม
พี่นี่หลอกผู้หญิงเก่งเนาะ พี่เห็นว่าผู้หญิงโง่ จะหลอกยังไงก็ได้เหรอ ฉันจะบอกอะไรพี่ให้นะ ฉันรู้มาตั้งนานแล้ว ว่าพี่มีคนอื่น คงทำงานหนักมากสินะ เสื้อผ้าก็ไม่เก็บ แต่ที่ฉันยังทำดีกับพี่ ยอมเป็นผู้หญิงหน้าโง่ที่ผัวตัวเองหลอกอ่ะ มันก็เป็นเพราะว่า ฉันรักพี่ไง แต่ฉันลืมคิดไป ว่าการที่คนรักนอกใจ นั่นมันเป็นเพราะว่า เขาไม่รักเราตั้งแต่แรก แล้วผู้ชายแบบพี่ คงรักคนอื่นไม่เป็น นอกจากรักตัวเอง เราหย่ากันเถอะ ส่วนลูกอ่ะ ฉันจะเป็นคนเลี้ยงเอง
เอิญเดี๋ยวก่อนสิเอิญ
ฉันเคยคิดมาตลอด ว่าถ้าเราทุ่มเททั้งชีวิตให้กับคนที่เรารัก เราจะได้รับความรักที่ดีตอบแทน แต่วันนี้ ฉันได้เรียนรู้แล้วว่า เราไม่จำเป็นต้องลดทอนความเป็นตัวเอง เพียงเพื่ออยากได้รักแท้จากใคร
ไอ้โจรห้าร้อย
ข้าตายแล้ว เจ้ายิงข้าเหรอ เจ้าเป็นใคร เจ้าเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
มาหาพี่เราปูนเดี๋ยวปูนมาเนี่ย เหนื่อยวะ เหนื่อยอะ
โอ้ยอย่าล้มลูก